สวัสดีครับมาดูผลนิเคอิเช้าวันศุกร์นะครับ สองตัวบนนะครับรูดคือลง 24 ตัวจากเลขกลางนะครับ เลขกลางนี่ผมใช้เลข ชุดที่ 3 เป็นหลักนะครับ ตัดมาแค่ 2 ตัวท้ายพอนะครับ 3 ตัวเลยมันถูกยากนะครับ มันมีเช้าบ่ายเช้าบ่ายมาดูกันกลางคลิปนะครับ เลขของเช้าวันศุกร์คือ 667 นะครับ 3 ตัว 2 ตัวคือ 67 นะครับ ก็ตามในไลน์กลุ่มนี้นะครับ 67 นะครับ นี่ครับนิเคอิเช้าบ่ายวันที่ 18 นะครับ เลข 67 นะครับ ขึ้นลง 24 ตัวคือ 67 บวก 24 ได้ 91 นะครับ 67 ลบ 24 ได้ 43 เป็นเลขครบทั้งหมดนะครับ แต่ตอนกดในเว็บจริงบางท่านจะตัดทิ้งบ้างตัว 2 ตัวบ้างก็ได้นะครับ แต่อย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ ก็ <coughs> เช้าปิด 689 ครับ ก็ถูก 3 ตัวด้วยนะครับ เพราะว่า หลักร้อยถูกนะครับ แต่ว่า 3 ตัวมันถูกยากครับ <laughs> เน้นแค่ 3 ตัวท่านจะถูกต้องมีดวงเป็นการส่วนตัวนะครับ แบบต้องฝันว่าแบบเห็นรถ ขับรถของท่านทะเบียนอาจจะเป็นทะเบียน 678 อะไรเงี้ยเพราะว่าหลักร้อยเลข 6 มันถูกนะครับ แล้วก็มารูดหลัก 10 เอานะครับ ส่วนมี 2 รอบก็แนะนำตามนี้นะครับ เช้าถูกคือหยุดนะครับ เช้าไม่ถูกทบมาที่รอบบ่ายลักษณะนี้นะครับ ส่วนท่านที่จะถามในไลน์กลุ่ม ก็แบ่งปันกันเป็นรูปปีละ600 บาทนะครับ ปีละ600 บาทตามก็ได้ทั้งปีเฉพาะช่วงที่ถูกก็ได้ครับ แล้วก็เราก็มีทุนสำรองอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ เหตุผลยังไงก็ต้องมีวันที่มันหลุดครับ โอเคละสัปดาห์บางสัปดาห์มันก็ถูกทั้งอาทิตย์ก็มีครับ แต่ว่าถ้าหลุดก็คือปลอดภัยสุดคือหยุดก่อนแล้วรอเลขมันเข้าแล้วค่อยอัดตามนะครับ โอเคผมขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ